สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่ในกลุ่มของโรงเรียนผาไทอุดมศึกษาเกือบครึ่งห้อง มีเด็กๆทั้งนั้น แต่ไม่มีครูมาเลย ผมคุยกันสักพักอะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สองคน ขาดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คน เพราะไม่มีใครที่จะดูอีก ผมก็งงเลยว่าทำไมถึงไม่กดติดตามให้หมด ในตาเนี้ย ผมจะเริ่ม ใน การที่จะเริ่มสิ่งนี้ ฮ่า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  ซึ่งซึ่งกลุ่มทั้งหมดที่ผมมีน่ะเป็นเกมที่ผมชอบทั้งนั้น แต่ตาเนี้ย เกมเนี้ยเป็นเป็นเกมที่ผมอ่ะจะไม่ค่อยเล่นแล้ว เพราะว่า ด่านมันเริ่มยาก ด่านนี้ ผมจะไปเล่นอันนี้แทน อือฮึอืออือ ตีตี ในตอนที่คุณจะเข้ามาน่ะ ให้กด มันจะมีมีปุ่มอันนึงให้กดไปที่ปุ่ม แล้วให้กดว่าฉันตกลง มันจะมีอีกอันนึงอยู่แล้วให้กดอีกฉันตกลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะพาเราเริ่มเกม มันจะให้เราสอนก่อนให้รู้ แล้วเขาจะให้เราทำด้วยว่า ส่วนใครที่เล่นเป็น อย่าลืม ที่จะส่งให้แก่คนที่ ยังไม่ได้เล่นเป็น ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ แปลว่าเชื่อมต่อมัน พลาดไปนิดหน่อย แล้วก็ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ อย่าไปสนใจนะครับ เพราะว่า เผื่อมันอาจจะเสียตังค์ แค่นี้ นี่คือรถของผม มีทั้งหมดสี่อัน ซึ่งรถอันนี้เป็นรถที่ อะไรเนี่ย อืม ขาตั้งเนอะ อันนี้คือรถที่ผมคิดว่าเดินเร็วที่สุดเพราะความเดินเร็วอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ไม่ใช่สี่ สี่พันยี่สิบ สำหรับอันที่ บินได้ก็ต้องเป็นรถคันนี้ ส่วนอันนี้บินได้ได้เร็ว แต่ปืนแทบจะกากเลย นี่คือปืน อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มาไปทำต่อดีกว่า วิธีการเล่นก็ให้เรากดตรงต่อสู้ เขาจะสอนให้เราอยู่แล้ว แต่สำหรับผมจะกดไปที่สายพันธุ์แทน เพราะว่าสายพันธุ์จะมีห้องพักอยู่ ให้กดไปที่ห้องพัก มันจะต้องรอที่จะดาวน์โหลดเพื่อจะหาแมปที่เขากำลังจะเล่นอยู่ อันไหนที่มันเต็มแล้วมันจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าได้แปลว่ามันยังไม่เต็ม แต่ผมก็ไม่รู้แหละว่าความหมายคืออะไร บัญชีในนี้ของผมชื่อว่า Rip r b y กับอีกเครื่องหนึ่งที่เป็น iPad ก็ชื่อเหมือนกัน Rip r b y Rip r b y ก็คือแบบชื่อว่า R I P A R E D I E Rip or Die อ๋อไม่ใช่สิ คำสุดท้ายต้องเป็น bye ก็คือแบบ ก็คือแบบลาก่อน อันเนี้ยอะไรของมันแล้วซึ่งว่าเป็นแบบเกมที่แบบโหลดยากที่สุด ก็คือแบบรอนาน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 ไปเลยน้องๆ แล้วก็ต้องมาเข้าเพราะว่ามันมันต้องรออีกครั้ง มันแทบจะเข้าไม่ได้เลย ผมไม่ให้เลือกที่จะเลือกเป็นโหมดพิฆาตนะ เพราะว่าโหมดพิฆาตน่ะมันคือปืน ก็คือแบบเราต้องต่อสู้คนเดียวแบบไม่มีทีมมาด้วย และก็คือแบบจะเล่นยากนิดหน่อยนะ ซึ่งวันนี้ขอจบแค่นี้พอ ซึ่งมันแทบจะเข้าไม่ได้เลย โอ้ย